เอาทำไง ไม่เอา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  เดี๋ยวไม่เอาทำไงคะ เอาไหมคะ เอาไหม อ่ะ เสือเสือในเสือร้องไงเสือ ป๊าป๊าล่ะป๊าป๊า ฮะ ป๊าป๊าล่ะ ฮะ ป๊าป๊าน้องอยู่ไหนคะ ฮะไหนเรียกป๊าป๊าหน่อย ป๊าป๊า อืม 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 ขามแน่นมากเลยนะเนี่ย ฮะ น้อง อาบู อาบู อืมใครพูดอาบู อาบูขอหัวใจให้น้องจูจูด้วยนะครับทุกคนครับกดฝากกดแชร์ฝากกดหัวใจด้วย โอ้ยจูจูมีคนมาดูจูจูตั้งสองพันเจ็ดเลยนะตอนเนี้ย
จูสวัสดีขอบคุณแล้วขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทำไงนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนน้ำพุช้างบ้านเราต้องไปดูตรงไหนนะ น้ำพุช้างอยู่ไหนนะ ฮะ น้ำพุช้างอยู่ตรงนู้น เดี๋ยววันนี้ฝนไม่ตกนะป๊าป๊าจะพาจูจูไปดูน้ำพุช้างพาไปนั่งรถกอล์ฟด้วยไหม รถกอล์ฟอะบึ้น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  เอาปะบึ้นบึ้นไหนขับรถยังไง อ๋อบึ้นบึ้นบึ้น ใช่ไหม อืมไปนะ น้องไปนั่งป๊าป๊าพาไปโอ้ยมีคนให้หมวกด้วย เราไปนั่งรถกอล์ฟกันแล้วก็บึ้นบึ้น Wheel on the bus go round and round round and round ไปไหม เดี๋ยวให้น้อง
อร่อยเนาะมันเนื้อกำลัง
เจชอบทุเรียนทอด
อ๋อถ้าถ้าป๊าป๊าขายทุเรียนทอดป๊าป๊าจะรวยไหมเนี่ย
รวย
โอ้
ไม่ได้รวยธรรมดา
เอาไปกินอีกนุ่ม
ไม่ใช่รวยธรรมดาแต่
รวยมาก
อ๋อ เดี๋ยวเรา
หอมแล้วก็อร่อย
อ๋อมันหอมหอมแล้วก็อร่อย
เนาะมันเนื้อกำลังดีใช่ไหมครับ
หอมหอมแล้วก็อร่อยอ่ะ
ติดกับบันไดเลื่อน
อันนี้โชว์ได้ไหม
ของเราอยู่บูธดี
โชว์โชว์
พรุ่งนี้นะใครอยู่เอ่อแฟชั่นไอซ์แลนด์หรือว่าอยู่แถวแฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับไปเจอ